ค่ะคลิป 1 นาทีเก่งภาษาสวีเดนกับ Magrood วันนี้ มาดูคำศัพท์นะคะคำศัพท์ข้างล่างคือคำว่า längd gräns 150 centimeter นะคะสำหรับคนที่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ยากเพราะเขามีภาษาอังกฤษกำกับนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ภาษาอังกฤษมาฟังไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะ แล้วใครที่ได้ภาษาอังกฤษแล้วอยากเรียนภาษาสวีเดนก็ฟังได้นะคะคำว่า längd längd มันเป็นคำนามนะคะ มาจากคำว่า lång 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 นะเป็นคำคุณศัพท์ längd längd เป็นคำนามนะคะ längd แปลว่าความสูง längd ถ้าใช้กับคนหมายถึงความสูงนะคะ ถ้าใช้กับของหมายถึงความยาวนะคะ โอเค längd มาบวกกับคำว่า gräns gräns เนี่ยนะคะ มีหลายความหมาย ความหมายหนึ่งก็คือจะแปลว่าชายแดนก็ได้ อีกความหมายหนึ่งก็คือเกณฑ์นะคะ ในที่นี้ längdgräns ก็คือเกณฑ์ความสูงนะคะ 150 centimeter 150 centimeter ก็คือการจะเล่นเครื่องเล่นนี้เนี่ยนะคะ จะต้องมีความสูงเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ความสูงอย่างน้อย 150 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันเรื่องเกณฑ์ต่อไปนะคะ ในคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ